พี่น้องปองปายทักทายสุผู้สุคน ในวันที่ฝนตกพี่น้องห้าโมงแลง พ่อใหญ่ เลิกงานแล้ว บัดนี้สิพากันไปไสบัดติ พ่อใหญ่สิพาเอาอั่นถังอันนี้ ไปไสพี่น้องว่า อ่างอาบน้ำ แล้วบนหนาว เปิดบ่อัน เปิดบ่ฮ้อนเอาตัว โชเฟอร์โชเฟอร์บ่หนาวเด้โชเฟอร์พู้นน่ะ เอ้ยใส่เสื้อ แขนสั้นแล้วก็ใส่เอี่ยม ทำงาน โอ้ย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  โอ้เป็นตาป่าเป็นตามีเห็ดเด้นะพี่น้อง ป่าอุก รถหลายหลายแล้วให้เข้าไปก่อน ฝนก็แฮ่งตก ว่าไปนำฉันบ่พะนะ ยายบลก็นอนห่มผ้าโอคู่สำบายอยู่บ้านมาชวนเรามานำอยู่บัดนี้แหม ฝนตกรินจั่งซี้อะหาวมีแต่หาวอย่างเดียวเลยยายบลน่ะหาววาบหาวเวยล่ะ เราสิพาไปไสพี่น้องว่า นี่พี่น้องบ่อน บ่อนทิ้งขยะรีไซเคิลรีไซเคิลรีไซคลิง You say recycling ใหญ่เติบอยู่เดะพี่น้อง ใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะมันเป็น อ่ามันเป็นบ่อนทิ้งขยะ ประจำหมู่บ้านก็ว่าได้ล่ะพี่น้องหรือจั่งใดก็บ่รู้แต่ว่าเขาสร้างใหญ่นะ เขาสร้างใหญ่ขึ้นเยอะแต่ก่อนนี่มันสิมีอยู่ มีบ่มีบ่หลายปานนี้นะมีบ่ใหญ่ปานนี้ ทางเข้านี่จะ จะบ่หลายว่าเถาะสิมีพู้น จักแม่นอิหยังของเขามันมันเป็นบริษัทแบบใดก็บ่รู้ เนี่ยแต่ก่อนมันสิมีแต่มันสิมีแต่บ่อนเข้าไปในนี้ อันอันนี้เขาเพิ่งเฮ็ด อันที่ด้านหน้าที่ว่าเนี่ยเขาเพิ่งเฮ็ด เปิดเป็นทางการเปิดอันนั้นปีนี้ล่ะ ทุกปียายบลมาก็สิมีแต่ตรงนี้นี่ ตรงเนี้ย อันนั้นจักแม่นอิหยังของเขาดอกยายบลก็บ่เข้าใจคือกัน เอ้อ your friend darling
Mm.
your friend company truck เพื่อนเพิ่น มาเก็บเอาขยะ
I drive wet before.
ฮะ
I drive wet before.
หาว่าหาเว้ย เดี๋ยวเขาขยะมาทิ้งเขา พูนเข้าไปข้างในพุ่นจะเป็น ทิ้งหมูเขาบด เขาจะมีแยกประเภท แยกประเภทแบบนั้นแยกประเภทแบบนี้โอ้ย บ้านเฮาเราถิ่มแม่มันบ่อนเดียวเลี้ยวโลดแหละ อืม แล่นเข้าไปข้างในแล้วก็แล่นออกมา กระป๋องเดียวก็ต้อง <laughs> กระป๋องเดียวก็ต้องถือออกมาถิ่มต่างหากได้ด้วยเงิดหลายระเบียบบ้านเมืองเขาเจ้า ไปถิ่มข้างในแล้วเหลืออยู่กระป๋องเดียวก็บ่ถิ่มเดี๋ยวมันบ่แม่นประเภทที่สิถิ่มอยู่พุ่นก็ต้องเอาออกมาถิ่มข้างนอก ต้องเอามาถิ่มใส่ถังของมัน เออพี่น้องว่า นั่นเห็นบ่ หาคนแต่ละอย่างไปถิ่มแต่ละกล่องโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถังกล่องกระดาษก็คือกล่องกระดาษถังพลาสติกกับพลาสติกเออ พ่อใหญ่ก็ไปเก็บอยู่อันเทรลเลอร์รถแล้วพุ่นละไปถิ่มแต่ละอย่างละอันอยู่หั่นน่ะ ไอ้บนบ่ลงไปแล้วเบิ่งฝนตกนี่พี่น้องสะสะอยู่ เสร็จประเภทนี้แล้วก็ไปประเภทอื่นอีก เพราะว่าขยะเขาแยกประเภทเด้พี่น้อง อ่าเข้าไปก็ต้องเสียบบัตรอ่าเสียบ ถึงบ่ละเจ้าจอดไกลโพด เสียบบัตรก็ ไม้กักด่านมันก็จั่งเปิดนี่พี่น้อง ไม้กักด่านก็เปิดขึ้นไปบาดนี้ ลำบากเด้มาถิ่มขยะก็บ่แม่นมันเรื่องง่ายๆเด้ ยายบลมานำเลาหลายรอบแล้วล่ะมาตรงนี้ อันนี้เป็นขยะทิ้งขยะเจ้าของขยะ หมู่บ้านเจ้าของ เราพี่น้อง มึงเครื่องทำลายเพียง โอ้ดอก สร้อยทองงามแต่วันไหน ประเภทกระดาษ กล่องกระดาษนั่นบ่พี่น้อง กล่องกระดาษถ้าเป็นบ้านเฮาน่ะขายเป็นกิโลแม่นบ่อืม ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอาไปขายเป็นกิโล อยู่นี่บ่เด้ออยู่นี่เขาเจ้าเอา เอามาทำลายเด้ เอากดไปพ่อใหญ่ ประเภทกล่องกระดาษ บ้านเฮาน่ะถ้าเป็นกล่อง กะลังอันนั้นกะลังอันนี้ขายได้ โลละ พลาสติกก็ต่างหาก ของอีนางนี่เต็มมันรถอันนี้เลยว่ะ มันรถเคอรี่บ่จั่งซี้
Den som är ren glasfiber, vad ska jag göra med den?
Eh,
เห็นบ่เครื่องเครื่องบดของเขาพี่น้อง
Brännbart eller?
nej, glasfiber får inte läggas brännbart.
แนวบดเขา
Eh, det finns i änden av vitvarorna finns en, en hög.
ลูกอัน เป็น
Ja, ja.
Det ligger redan sådana
เป็น เป็นอ่าแม่เหล็กเป็นอิ
eh, sparblad där.
หยังก็
Då
Kan lägga det.
เป็นลูก
lägger jag den.
เป็นลูกตุ่มเหล็กนี่พี่น้อง เป็นลูกตุ่มเหล็ก มันก็สิ บด ควบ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  ละเอียดยิบไปแล้ว ฮะ กดเห็นบ่ ถังไอ้อันโตแม่บดมันเป็นเหล็กเด้ เออบดคนก็คือสิหมุนเอแยะน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะไม้เห็นบ่ ที่เขาบดแล้วอันนั้นเขาบดแล้วเป็นเศษแล้วนะทั้งนั้น อันนี้เป็นไม้เยอะนะ จักเขาเอาไปใส่เด้พี่น้องจักเขาเอาบดแล้วจักเขาเอาไปหยังจักโอ้ยปวดหัวนะ คุณ พวกเครื่องซักผ้าพวกตู้ยงตู้เย็น มีทุกประเภทพุ่นพี่น้องเห็นเนาะ จัดไว้เป็นหมวดหมู่พุ่น อันใดเป็นอันใด มันสิถิ่มได้ซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้จักอันแนวใดบ่บ่เข้าใจนำเพิ่นดอก มายามใดก็ เห็นแต่เขาเจ้าแยกแต่ละประเภทอยู่นี่ ไปเบิ่งพ่อใหญ่เราเสียวพิติมาเขาก็จัดดอกไม้ใส่บอกดีแท้ งามงาม จัดดอกไม้ใส่บอกงามแท้ พี่น้องเขาบดที่เขาบดแล้วเป็นภูเขาเหล่ากาย มีแต่ละประเภทแต่ละอย่างเด้อ อือเอา แม่นหยังวะนี่เอาไปขนทิ้ง เออ ยายบลมาบ่อยอยู่พี่น้องบางคนก็อาจจะบ่ทันได้เคยเห็น คนทิ้งขยะ ของหมู่บ้าน ก็สิของหมู่บ้านตัวของห้ายมนี่ล่ะห้ายมนี่ล่ะ แต่ว่าผู้ใดก็เข้ามานี่ไหม อันที่ตามที่จังพ่อใหญ่ไปเก็บนั่น อันนั้นเป็นขยะประเภท ประเภทพวกเศษวัสดุก่อสร้างแล้วก็ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปก็คือเป็นขยะเปียกขยะแห้งธรรมดา ใส่ถุงแล้วก็ทิ้งใส่ถังมันจะมีสองถังถังขยะเปียกขยะแห้งต่างหากอันนั้น แต่ว่าเป็น ของ เครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนี่นั่นที่บ่ใช้ก็ต้องเอามาถิ่มแบบนี้นะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พ่อใหญ่เนาะ เอาถังไอ้ ถังอัน ถังฝาอาบน้ำแม่มันเป็นพลาสติกไหมพี่น้อง นั่นดิ อ่างอาบน้ำของผู้ใดผู้อีกอันหนึ่งเห็นบ่บักใหญ่ วางอยู่ข้างของเรานะ ของพ่อใหญ่ เต็มรถแล้ว ขนขนมาน้ำกลนของกระพองกัน เอ้าหันละพี่น้อง นี่แหละมาแต่ละเทื่อก็ต้องมาทิ้งพี่แล้วพี่น้องเป็นเศษ เศษอัน พวกของใช้ไฟฟ้าไฟเฟอร์ก็ได้ มื้อนั้นพ่อใหญ่พาไปเลาะเบิ่งเห็ดทางนี้ล่ะไปทางนี้หาแต่บ่มีว้าวัดแม่
Look.
นั่นพามาเบิ่งอ่างอีกแหละ เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดบ่อนั่นพี่น้อง บ่อบำบัดบ่ออิหยังบุเป็นเป็นบ่อ อ่า เขาเอิ้นอิหยังก่อ หินคุกไหมเออบ่อหินคุกไหมพี่น้องแล้วเฮ็ดดีดี
Big swimming pool.
ฮะ
Swimming pool.
Big swimming
No, no.
Big swimming pool <laughs> เราว่าอ่างว่างอ่างว่ายน้ำใหญ่มัน <laughs> อ่างว่ายน้ำใหญ่ว่าซั่นพามาเบิ่งซื่อๆแล้วโอ้ยยังจะเปื้อนรถอยู่สกปรกรถเจ้าของโอ้พ่อใหญ่นี่ก็ได้แล้วพาเขามาเก็บเห็ดอ๋อแต่บ่มีเห็ดมันนั่นมันแห้งเขากำลังเฮ็ดใหม่พี่น้องอันนั้นก็เป็นอ่างคือกันเนี่ยที่เป็นนั่นแนวอ้อมคอกไว้อยู่ค่ะอันนั้นก็อ่างคือกันอ่างเก็บน้ำเนาะบ้านเฮาก็สิเอิ้นสาเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำเนาะแม่นบ่พี่น้องว่าเป็นอันหินคุกแหมพี่น้องเป็นหินคุกไหมหินคุกเสร็จแล้วกลับบ้านอันนี้เขาเฮ็ดอีหยังบุกล้องวงจรปิดเต็มเลยพี่น้อง What Darling Company ฮะ
Me, me, mechanic.
โอ้ใหญ่เด้พี่น้องพี่ฟังหนึ่งอีกอ่ะบ่พี่ฟังหนึ่งเนี่ยเฮ็ดรถโอ้เฮ็ดรถ
Forest machines.
โอ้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 
We do for all world. Swedish Malva.
โอ้เป็นเป็นบริษัทเฮ็ดรถรถเครนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดรถเครนบ่แม่นบริษัทน้อยๆสองฝั่งเลย
Yeah, plastic.
อันนี้เป็นเป็นโรงงานพลาสติกแล้วว่าเฮ็ดอ้อยฉันหนาวเออเกี่ยวกับพวกรถอะพี่น้องเป็นเป็นเป็นอุปกรณ์รถอะเออเป็นอันตัวถังรถเป็นอีหยังรถนี่ล่ะอ้าบ่ได้อะเขาหัวก็เขามาเฮ็ดตัวเขาหัวก็เขามาบ่ได้อืมนั่นเห็นบ่ darling
See,
Big tractor เออเออเออเขาเอาไปขับทดลองเลยเนาะอ่ะเห็นบ่อืมอืมอืมอ๋ออีน็อตน็อตครับอยู่ในป่านั่นพี่น้อง
come on,
คันบักแง่งามงามเลย
Look.
เออ ไอ้ทิ้งที่ test เนี่ยนะ เออ เขา test เขาเขาลองเนาะพี่น้อง อืม เป็นเป็นรถ คัสทีนะอย่าลิง คัด
Mm.
คัดที่เออ
Klart. Klart det.
เออ มันเป็นแบบคล้ายๆแมคโครหรือว่าอีหยังอะเป็นรถตัดไม้พี่น้องรถตัดไม้ ไอ้ที่มันเป็นอันอันอันมือหมุนไปหมุนมาน่ะตัดไม้ฮะ <laughs> พี่น้อง เออว่ะ เป็นทั้งยกได้ทั้งตัดทั้งหยังโอ้ยเก่งเก่ง เทคโนโลยี เห็นบ่ เป็นกาบรถโค้งรถนะเออฮะ อ่าเขาก็เฮ็ดได้ไวเดียวว่ะ หัวก็เปิดเด้หัวก็เปิดมาทุกปีบ่เห็นเด้พี่น้องมาทุกปีบ่เห็น ไอ้บงก็มาถิ่มมาเล่าทุกปี นะเบิ่งนี่ โอ้มันเป็นแนวรถตัดไม้ แมคโครตัดไม้เขาเอิ้นว่าแมแมคโครอิหยังก่อน อ่ารถยกรถตัดไม้ได้ไหมพี่น้อง อืม ลูดไปแล้วก็ตัดจุดลูดไปแล้วก็ตัดจุดเบิ่งดีดีจ้ะ ปีเดียวยังได้มาสร้างแล้วไว้สร้างแล้วว่าแท้บัดนี้เออ อืม แล้วไวอีหลีอ่ะ อยู่ข้างหน้ามันทิ้งขยะเดะแต่กี้มันเป็นป่าเบิดเดะพี่น้อง ต้นลูพินแล้วเกิดดอกลูพินเป็นดงเลยแถวเนี่ยงาม ช่วงลูพินออกดอกอะ เอากลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องหลายนาทีแล้ว